สวัสดีนะฮะทุกท่านขออนุญาตให้ดูด้านหลังเนาะนะครับจดีขึ้นข้างบนนะครับมาหนีหันนแต่เมื่อวานมาตนี่ยนัแต่เมื่อวานหนีนี่ยมาหนตัวม่อานหยันเอาัวเีตัวเนหน้าตาหลอนมันบอกมาเจอคนหน้าตาหลอน

ล้วจัดมากจัดมากเนี่ยๆก็ได้ขึ้นแล้วนะเนี่ยเป็นจัดวัดด้วยเท่าไหร่ขึ้นก้ลื่นนมรับรับร้ยด้า1้อย่ดเดินแล้วเหรอมันอ่ะิงแล้วเหรอ้ิด

เน่ตนนี่เลสามเป็นเต้อัดก่อนเดี๋ยวคนกระท้อนเดี๋ยปุ๊บรี่ไงนันนี่ินก่อนสุพี่ตรงกลางนี่ฮะเอาไม้ฟ้าเลยเมีนตรงกลางเากลางห้ออะไม่ไม่ั้งในรูแล้วไปปอปะไไม่ะคิดเกินแล้วนะฮะไม่ได้คิดเกออ ไม่่ะเราถามก็ต่อแ่เดียวจะได้รู้ว่าเราจะได้ไปจไหนต่อนะ้มาต่อด้านในน้องกนด้เรือกไก็ม่เรือเรือไงพรเราเอาตรงนี้เป็นไมละเนงตอนนั้นเราคิดตรงนั้นด้วยไม่ใช่เหรอเออแต่เรือก็ใสเลยตองเนาะตังนั้นเราคิดตรงไอ้ที่ว่าเราเปลี่ยนแบบตรงนั้นใช่ที่เปลี่ยนมาเ้วย ด้านนี้ด้านปนด้านนี้เป็นแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงแล้วก็นิดนึงนี่าดนี้ได้เลยทำไไม่ได้จิ้เสิรฟเลยนะเสบกนี่โหเป๊ะมากเลยมได้เล็กเสโอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงตอนนี้ก่อนขอบคุณทีชมครับ สุยเลยอ่ไปเร <as> ื่อยๆ้าา่าผมปล่อยคลิปกับไปนีเรอีเยีย <c oughs> ้า <c oughs> อีกสองแผ่นก็พี่ปิดงานเฮ้ผมรับกวนเบรกกล้องผนเลยโอเคตอนนี้ก็ยังอยู่รงเดิมสามไลน์ดึงกำลังทั้งกายแล้วตีตรเนี้ปกติเยสองนสองตาจตันจะพีคิมกทีก็แตกแล้วนะเบรกหดเย โอเคเบกต่อเนื่องเลยครับรบ để là mấy chơi này à ừ ăn đi ăn

คื <c oughs> เอเหนื่อยก็ได้เพราะว่ามันยังไงก็ต้องทาบัเดี๋ยวลง่งงัะ

สำเร็จอะคอยเก็บรายละเอียดนะทุกท่านช่องเชิงเดี๋ยวมันก็มีวิธีปิดอยู่นะครับสำเร็จนะฮะใบหนึ่งแผงนะครับวันนี้นะช่องด้านบนก็จะมีวิธีปิดนะก็คือการแบ่งครึ่ง ่พวกไม้ฝาเนี่ยนะซอยไปปิดนะก็เหมือนกันเป๊ะนะทุกท่านโอเคฮะคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ